ตรงนี้คือชายกระโปรง ด้านหลัง ของเดรสนะคะ กลางหลังเนี่ยพี่หงจะไม่ได้พับตรงนี้ เพราะว่า ตรงนี้เราจะผ่าเปิดนะคะ เราจะมีย้ำเอาไว้ค่ะ ย้ำเอาไว้แล้วก็ตัดได้เอาไว้นะคะ พร้อมที่จะเปิด แบบนี้นะคะ อันนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ เวลาเราจะรีดเนี่ย มุมตรงนี้เราจะต้องให้เขาออกมาให้หมดนะคะแล้วแต่เนื้อผ้านะคะผ้าบางเนื้อก็จับง่ายแต่ผ้าเนื้อเนี้ยก็จะเด้งๆ พี่หงจะต้องหาครีมนะคะมาดัน ช่วงตรงนี้ อันนี้คือด้านในของตัวนะคะ ให้เขาออกมาให้หมด เพราะว่าเราจะรีด ครั้งเดียวให้เขาตายเลยนะคะ แล้วก็พี่หงก็จะเนาชายไว้เลยค่ะ เวลาเราเน้นนะคะเราจะเน้นตรงปลายตรงนี้นะคะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะตะเข็บข้างในเนี่ยเขาก็จะล้ม นะคะ ตามที่เรารีดไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ พี่หงจะทับตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ตรงนี้เขากระดกออกไป นะคะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะถักตัวหนอนกันขาดนะคะ เราจะเจาะซับในโดยการที่ เดี๋ยวเราจะขีดแนวนะคะอันนี้คือตัวซับในที่เราเย็บติดแล้ว ด้านหลังของซิปเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราต้องเย็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รีดให้เรียบร้อยเราไล่ซับในนะคะขึ้นไปนิดนึงนะคะให้เขาหย่อนกันตึงค่ะ ไล่เขาขึ้นไปอย่างนี้นะคะไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วดูแนวกลาง ระดับ ให้แนวกลางเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ปักค่ะ ปักเข็มไว้นะคะคือให้เขาหย่อนอยู่ระดับนี้นะคะ ให้เขาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาเราเจาะเนี่ยตัวซับในจะได้ไม่ตึงให้หย่อนไว้ก่อนนะคะ แล้วตัวซับในนี้พี่หงยังไม่เปิดนะคะ ตัวจริงเนี่ยพี่หงเปิดแล้วอย่างนี้นะคะทำชายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขีดค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้กว้าง เพราะว่าตอนเราตัดเนี่ยวางผ้าตัดเนี่ยตรงนี้เราจะต้องเผื่อหัวกลางหลังนะคะตะเข็บกลางหลังตรงนี้เราจะต้องให้ผ้าเขา2นิ้วถึง3นิ้วแล้วแต่นะคะอย่างน้อยเนี่ยต้อง2นิ้วนะคะถึง3นิ้ว ทีนี้ตรงนี้ที่เราผ่าเนี่ยเราก็วัดสูงขึ้นไปค่ะเราจะเจาะเขาเนี่ยให้สูงจากที่เราผ่า พี่หงกำหนดนิ้วครึ่งนะคะอันนี้ไม่ตายตัวนะคะ แต่ว่าพี่หงมองว่านิ้วครึ่งเนี่ยกำลังดีแล้วก็ลากเส้นตรงนะคะ แล้วก็คือความกว้างที่เราจะเจาะ พี่หงจะเจาะที่1นิ้ว3 1นิ้ว3กระเบียดนะคะ1นิ้ว3กระเบียดเราก็วัดตลอดแนวลงมาเลยค่ะ1นิ้ว3กระเบียด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากเป็นเส้นตรงค่ะขีดลงมาเลยค่ะ ขีดลงไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง อย่าลืมนะว่าตรงนี้เราแยกแล้วนะคะเพราะว่าเราจะเดินตัดข้างล่างเราก็เลยต้องแยกแล้ว ต้องแยกก่อนไม่งั้นเดินตัดไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องให้เป๊ะเลยนะคะ1นิ้ว3นะคะ เขาก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็ค่อยๆวางซับในเนี่ยค่ะจากแนวที่เราเย็บนะคะให้ตรงกับตะเข็บกลางหลังของตัวจริงนะคะ ตรงนี้เรายึดไว้แล้วใช่ไหมคะทีนี้ตบให้ช็อคเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ซับในค่ะ แล้วก็ ตรงนี้คือแนวความยาวของตัวซับในเราก็ช็อคไว้นะคะ เราจะเย็บเส้นนี้เนี่ยให้ตรงกับตัวจริงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินเส้นก่อน ตรงนี้เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินเส้น เราเดินเส้นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเจาะเนี่ยเราจะเดินเส้นซะก่อนนะคะแล้วเราก็จะขีด ต้องเดินก่อนนะถึงจะขีดได้ไม่อย่างนั้นเขาจะรันค่ะ อย่างนี้นะแล้วทีนี้เราก็มาเตรียมเดินค่ะ เย็บทีละข้าง เราก็จะจับเย็บจากตรงนี้ที่เราติดช็อคไว้นะคะ มาถึงนี่ เข้ามุมแล้วมาตรงนี้เราก็หยุดนะคะ ช็อคที่เราขีดไว้นะคะ ให้ตรงกัน เส้นช็อคเนี่ยค่ะก็ยังอยู่นะคะ พอถึงมุมตรงนี้นะคะเราก็หันผ้าจับผ้าตรงนี้ให้เป็นจีบนะคะ ปักเข็มแล้วก็หันผ้าให้เป็นจีบนะคะแล้วเราก็เดินมาตรงนี้แล้วก็หยุดนะคะอย่าผ่านกลางนะคะ ให้แค่ชนแล้วก็ระวังด้วยว่า ผ้าข้างล่างเนี่ยไม่มีอะไรมาซ้อนนะคะ ไล่ผ้าข้างล่างดีๆนะคะ เกือบชนพอนะคะไม่ต้องถึงกับชนเดี๋ยวเขาจะไปเกยกัน เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็จะได้แนวนี้ นะคะเดี๋ยวเราก็มาเย็บฝั่งนี้ฝั่งนี้เราก็เริ่มต้นจากจุดนี้นะคะแล้วก็ไป เวลาเริ่มต้นเนี่ยให้กลางตรงกันนะคะให้เส้นที่เราขีดเนี่ยตรงกันนะคะ แล้วก็เล็งมุมให้มุมที่เราขีดนะคะ ตรงนะคะ อย่าเลยนะคะตอนย้ำเนี่ยค่ะ เราจับตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราหยุดตรงนี้แล้วก็ยกเข็ม แล้วก็จับผ้ามาอย่างนี้ จับตรงนี้ให้เป็นแนวจีบเช่นเดิม ให้เป็นจีบเดียวนะคะ แล้วก็ไล่ผ้าข้างล่างนี้มา ให้เส้นที่เราเดินให้เส้นช็อค ของตัวซับในกับตัวจริงนะคะให้เขาเจอกันนะคะ แล้วเราก็เล็งข้างล่าง ตรงนี้ คือสั้นกว่าได้แต่อย่าให้เลยนะคะ ถ้าเลยเนี่ยข้างบนจะตึง ที่เราขีดตำแหน่งเอาไว้นะคะ เอาเลย